รวมภาพบรรยากาศสุดอบอุ่นศรีริต้ากรณ์พาน้องกวิณท์ทำบุญวันเกิด อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวศรีริต้าเจนเซ่นกับสามีกรณ์ ณรงค์เดชมาพร้อมกับทายาทที่น่ารักน้องกวิณท์ที่วันนี้วันที่ 21 มีนาคม 2565 เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องกวิณท์อายุครบ1 ขวบ โดยพี่ๆแฟนคลับต่างทำป้ายอวยพรวันเกิดน้องกวิณท์แปะที่รถตุ๊กๆทั่วเมืองกรุง นอกจากนี้ศรีริต้าและกรณ์ได้พาน้องกวิณท์ทำบุญด้วยโดยกรณ์ได้โพสต์ภาพบรรยากาศทำบุญในวันนี้ พร้อมแคปชั่นบอกว่าทำบุญ1 ขวบกวิณท์ครับในขณะที่ศรีริต้าก็โพสต์ภาพบรรยากาศทำบุญให้ได้ชมผ่านอินสตาแกรมเช่นกันงานนี้พี่ๆแฟนคลับแห่เข้ามาอวยพรวันเกิดจำนวนมาก